คนกากบาทกลางฝ่ามือ ก่อนฟ้าสาง ให้สวดคาถานี้สั้นๆ เปิดดวงชะตาดีขึ้น จะหมดหนี้ มีเงินล้นมือ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก่อนฟ้าสาง ให้สวดคาถานี้สั้นๆ เปิดดวงชะตาดีขึ้น จากร้ายให้กลายเป็นดี เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ที่มาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นอย่างไร แล้วคาถาอะไรที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ควรที่จะท่องก่อนออกจากบ้านเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้เรามีคำตอบมาให้ท่านได้รับฟังกันค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น คุณเป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้มาตั้งแต่อายุน้อย ถ้าคุณกำลังเจอว่าชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ เราขอแนะนำและบอกวิธีการแก้ไขของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งหลาย ก็เจออุปสรรค ท้อ เหนื่อย ทุกข์ เจอคนที่ไม่ดี เจอคนกลั่นแกล้ง เจอคนอิจฉา เจอคนหมั่นไส้ เจอสารพัดคน ดังนั้นคาถาที่คนกากบาทกลางฝ่ามือ ควรที่จะสวดก่อนออกจากบ้าน คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้พนมมือไหว้คาถานี้ จะหมดหนี้มีเงินล้นมือ คาถาบูชาดวงชะตา คาถาแก้ดวงตก เปลี่ยนดวงชะตา จากร้ายให้กลายเป็นดี คาถาบูชาดวงชะตาบทนี้มีที่มา มาจากคาถาพิชัยสงคราม หรือดวงพิชัยสงคราม ที่แปล ให้เข้าใจได้ง่ายว่าดวงชนะศึก เป็นคาถาเปลี่ยนดวงชะตา หรือบางคนเรียกว่าคาถาพลิกดวงชะตาค่ะ เพราะมีความเชื่อกันว่ามีอำนาจพระพุทธคุณ ช่วยให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี ป้องกันเคราะห์ร้าย เภทภัยอันตรายต่างๆ ได้ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ พระคาถาบูชาดวงชะตากันมาบ้างแล้ว และวันนี้เรามาศึกษาและวิธีการสวดคาถาบูชาดวงชะตา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ของเก่าที่ถูกต้อง และสัมฤทธิ์ผลกันค่ะ การบูชาดวงชะตา ดวงพิชัยสงคราม คืออะไร การบูชาดวงชะตา หรือที่มีที่มามาจากดวงพิชัยสงคราม คือการเขียนยันต์ดวง เพื่อผูกดวงชะตา ใช้แก้ดวงชะตา จากร้ายให้กลายเป็นดี เสริมพลังให้แก่ชีวิต เสริมพลังให้แก่ดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ผู้ที่ผูกดวง ซึ่งมีการคำนวณอินทพาธ บาทจันทร์ คำนวณคัมภีร์สุริยาต และคำนวณมหาจักรีโลกศาสตร์ โดยการทำดวงพิชัย ต้องลงคาถากำกับธาตุทั้งสี่ และอาการหัวใจ 32 ในยันต์ดวงพิชัยสงคราม เพื่อบูชาดวงชะตา อีกทั้งยังมีพิธีปลุกเสกเลขยันต์ตามสูตรเฉพาะของพิธีบูชาดวงชะตาค่ะ ตำนานคาถาบูชาดวงชะตา คาถาพิชัยสงคราม คาถาบูชาดวงชะตา เป็นคาถาที่สมเด็จพระนพรัตน์ วัดป่าแก้ว เคยถวายสมเด็จพระนเรศวรก่อนออกศึก และยังเป็นคาถาเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิม พุทธสโร วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และหลวงปู่โง่น โสระโย วัดพระพุทธบาทเขาลวก จังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ มีตำนานเล่าขานกันว่า เมื่อครั้งนานมาแล้ว ในช่วงที่บ้านเมืองย่ำแย่ ข้าวยากหมากแพง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนได้รับความเดือดร้อน อดอยากยากจน จึงต้องปล้นกันเอง ในขณะนั้นเป็นฝ่ายข้าศึกก็เล็งเห็นว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะยึดครองเมืองได้ง่าย จึงเลื่อนกำลังมาประชิดเมือง ส่งผลให้ประชาชนพลเมืองต่างหวั่นกลัว หลายฝ่ายลงความเห็นกันว่าควรจะยอมแพ้แก่ข้าศึกเสียดีกว่า เพื่อที่จะรักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้ แต่แล้วทางฝ่ายทหารต่างลงความเห็นกัน และยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองด้วยกำลังคนและอาวุธที่ด้อยกว่าข้าศึก ทำให้ทหารหมดกำลังใจ และเกือบจะพ่ายแพ้ให้แก่ข้าศึก องค์พระประมุขเห็นดังนั้น จึงให้โหรจัดทำดวงชาติให้แก่แม่ทัพ นายกองที่จะต้องปกป้องบ้านเมืองทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และรักษาบูชาไว้ในพระนคร ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์และเป็นของสูงคู่ควรบูชาไว้แต่เฉพาะพระมหากษัตริย์ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คิดไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้น ทั้งท้องฟ้าและอากาศเกิดความวิปริตขึ้น ทั้งพายุและฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน 3 คืน จนน้ำท่วมสูงถึงลำคอ จนเมื่อพายุฝนสงบลง ภาพที่เห็นคือทหารของข้าศึกเต้นหนีกลับไปกันหมด บ้างก็ถูกลมพายุและกระแสน้ำพัดผ่านไป ทั้งช้างม้าและเหล่าทหารก็เสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะรบเอาชนะต่อไปได้แล้ว จากเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ในครั้งนั้น ทำให้เชื่อกันว่าเป็นอานุภาพแห่งการปฏิบัติบูชาดวงชะตาที่คำนวณบรรจุไว้ในมหายันต์พุทธมนต์ ส่งผลให้บ้านเมืองรอดพ้นจากเงื้อมมือของข้าศึกได้อย่างหวุดหวิด และถือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่ช่วยให้เหล่าทหารได้ชัยชนะมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระมหากษัตริย์จึงได้ทรงถือเอาเหตุมงคลครั้งนั้นมาพระราชทานนามแก่ดวงชะตานี้ว่า ดวงพิชัยสงคราม นับตั้งแต่นั้นมา ดวงพิชัยสงคราม หรือการบูชาดวงชะตา ก็กลายเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาค่ะ เสาะหามาเพื่อบูชา เพื่อส่งเสริม และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เพราะมีความเชื่อกันว่ามีอิทธิพล ทั้งเมตตามหานิยม และช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ เสริมดวง เสริมพลัง ให้แก่ผู้ที่บูชาได้ ประสบการณ์คาถาบูชาดวงชะตา เชื่อกันว่าคาถาบูชาดวงชะตา มีอำนาจพระพุทธคุณ พลิกดวงชะตา เสริมดวงชะตา ให้ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีพจำพวกข้าราชการ ตำรวจ ทหาร ให้พบแต่ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง เสริมบารมี อำนาจวาสนา แคล้วคลาดจากเรื่องร้าย ทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จ หากมีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็จะช่วยได้ คู่คดีก็จะแพ้ภัยตนเองไป ได้มีข้าราชการคนหนึ่ง ได้ต้องประสบการณ์เกี่ยวกับคาถาบูชาดวงชะตาไว้ว่า ตนมักพลาดหวังกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่คาดหวังไว้อยู่เป็นเวลาหลายปี แต่ว่าเมื่อมีโอกาสได้ทำดวงพิชัยสงคราม และหมั่นสวดมนต์ภาวนา ถือศีล บวชชีพราหมณ์ โดยตนได้สวดคาถาบูชาดวงชะตาอย่างเคร่งครัด จนกระทั่ง 1 ปีหลังจากนั้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะคะ สำหรับวิธีการบูชาดวงชะตาให้ได้ผล ให้ทำดังนี้ค่ะ เพื่อเสริมดวงชะตา ให้ทำการผูกดวงชะตาของตน โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เขียนชื่อ นามสกุล ไว้ใต้ดวงชะตา หรือดวงพิชัยสงคราม บรรจุ หรือวางไว้ข้างฐานพระพุทธรูป โดยห้ามวางใต้ฐานพระโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ดวงชะตาเหมือนถูกกดทับ ควรวางให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปองค์อื่น ห้ามวางสูงหรือเสมอ วางไว้ในที่ที่สมควร เช่น ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา ห้ามวางหน้าห้องน้ำ หรือในห้องนอน เมื่อจะบูชาดวงชะตา จึงกล่าวคาถาบูชาดวงชะตาดังต่อไปนี้ คาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha. Sasi bhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati. Jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhuketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā, sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthi bhavantu me. จำนวนครั้งที่สวดพระคาถาบูชาดวงชะตา ให้สวดตามกำลังวัน คือ วันจันทร์ สวด 15 จบ วันอังคาร สวด 8 จบ วันพุธ สวด 7 จบ วันพฤหัสบดี สวด 14 จบ วันศุกร์ สวด 21 จบ วันเสาร์ สวด 10 จบ วันอาทิตย์ สวด 6 จบค่ะ หากใครยังไม่ได้บรรจุดวงชะตา ก็สามารถสวดมนต์คาถาบูชาดวงชะตาได้ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาของเรา ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ ถือเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งค่ะ หากเราหมั่นสวดมนต์ถือศีล เจริญภาวนา เจริญภาวนาสมาธิเป็นประจำ จะช่วยให้เรารู้สึกดี มีกำลังใจได้ดี เพราะคนที่คิดดี ทำดี จะมีแรงดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาแน่นอนค่ะ และขอแนะนำวิธีการเพิ่มบุญง่ายๆ สำหรับคนกากบาทกลางฝ่ามือ ด้วยวิธีการสร้างบุญเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองดังนี้ค่ะ 1. ให้ถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำจะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี ความงาม การทำดีไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์กรรมได้อย่างรวดเร็วค่ะ 2. คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ถือศีลแปด การถือศีลแปดนั้นจะช่วยเสริมดวงชะตา และแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกันค่ะ กับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นจะปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วยค่ะ 3. คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้กินเจ เพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญ และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า 7 วัน ก็ต้องให้ครบ 7 วัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระ และทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือน เดือนละ 3 วัน หรือ 7 วัน เป็นต้นค่ะ 4. คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์ หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่น ไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จ สมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสนค่ะ 5. คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด มีความรอบคอบ ผลบุญจะหนุนนำให้มีแต่สิ่งดีๆ ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้คนมาช่วยเหลือค้ำจุน ยามมีภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงอนุโมทนาจิตจากผู้ยากไร้ที่ได้รับค่ะ คนกากบาทกลางฝ่ามือ ให้บริจาคค่าน้ำค่าไฟ การจ่ายค่าน้ำค่าไฟจะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เคยเหนื่อย ที่เคยท้อ ขอให้คุณลุกขึ้นมา รักตัวเอง สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง อย่าได้ย่อท้อ อย่าได้ทดท้อ อย่าได้ท้อถอยต่อปัญหา ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง มีความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามา มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามา มีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอให้คุณสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ และรวย รวย รวย ทุกคน ทุกท่านเทอญ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ